การชุมนุม คาร์ม็อบ เมื่อวันที่สิบห้าเมื่อวานนี้ ผมชี้แจงให้ท่านทราบหน่อยนะครับว่า ท่านดูคลิปสดเนี่ย ท่านจะเห็นภาพประกอบ แต่ว่าพอไปดู คลิปตัดตอนภาพบางอย่างหายไป นั่นเป็นเพราะ ผลทางการเมืองของอำนาจเผด็จการที่ประท้วงเข้ามาใน YouTube ทำให้คลิปของเราไม่ผ่านการตรวจสอบ เราต้องมีงานเพิ่ม นอกจากเขากักไว้ยาวนานในการตรวจ แล้ว ต่อมาก็ ประกาศบอกไม่ผ่านการตรวจ เราก็ต้องเข้าไปแก้ใหม่ เขาให้เหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เข้าไปแก้ไข หาว่าโหดร้ายหาว่า เป็นการ ทำให้เกิด ความ โหดร้ายเกลียดชัง เราก็ดูเอ๊ะมันภาพไหน มีตรงไหนบางทีมันหาเหตุผลไม่ได้เลยครับที่ที่เขาตรวจมาแล้วเขารายงาน ทำให้เราคลิปเราออกไม่ได้ แล้วระหว่างออกไม่ได้ก็ไม่บอกด้วยนะว่าผ่านหรือไม่ผ่านให้คาอยู่อย่างนั้น ทำให้คลิปของเรานี่ล่าช้าไป แต่พอบอกว่าไม่ได้เพราะอะไรเราก็ต้องเข้าไปแก้อีก ดังนั้นถ้าท่านดูคลิปตัดตอนแล้วเนี่ย ภาพบางอย่างหลักฐานบางอย่างอาจจะหายไป อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าอ้าวหายไปไหนก็เลยไม่ไม่เห็นมีหลักฐานไม่ใช่ครับนั่นคือเราจำเป็นต้องลบภาพเหล่านั้น เพื่อให้ เอ ไอ เครื่องตรวจของ YouTube เนี่ยผ่านกระบวนการตรวจได้ เผยแพร่ได้ วันนี้ก็เหมือนกันครับผมจะมีภาพประกอบให้ท่านดู แต่ภาพประกอบนี้ก็ไม่แน่นอนนะ <laughs> ว่า YouTube จะให้ผ่านหรือเปล่าเพราะตอนนี้อยู่ในวิกฤต ที่ประยุทธ์อ้างสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไอ้ศูนย์ยุทธวิบัติมันก็ประท้วงเข้ามาไอ้ทหารทั้งหลายนั่นที่ทำงานเรื่องนี้ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังยืนหยัดพูดความจริงต่อไปอย่างเป็นเหตุเป็นผล ภาพที่ผมให้ท่านดูในฉากนี้ ท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไม คุณณัฐวุฒิทำหน้าเป๋อเหลอ แล้วทำเหรียญประยุทธ์ใหญ่ ก็ขอฝากไปถึง ณัฐวุฒิหน่อยนะหน้าน่ะถูกเรื่องแล้ว ไม่ได้ยินดีกับประยุทธ์หรอก แต่ไอ้ภาพนั้นน่ะคนคิดว่ามาเชียร์ประยุทธ์ไม่ใช่ เขาวาดรูปเขาเอารูปประยุทธ์ไปแปะที่เขียง เขียงนี่เราไว้สำหรับสับหมูสับปลานี่ นะว่าว่าเอารูปประยุทธ์ไปแปะที่เขียงเวลาสับก็จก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 สับหน้าประยุทธ์ไม่ใช่เหรียญนะครับไม่ใช่เครื่องประดับนะครับเอานะให้เข้าใจ ภาพนี้ เป็นการสื่อความหมายที่ดีมาก อีกภาพหนึ่ง เพื่อให้ตำรวจรู้ และก็เป็นการบอกให้ถึง ให้เห็นถึงความแมททัวความบรรลุนิติภาวะของเยาวชนไทย วันนี้ไอ้ยุทธมันใช้วิธีปราบอย่างหนัก แล้วมีข่าวถึงขนาดเขาบอกว่ากระสุนยางที่มันยิงเนี่ย มันกำลังยกระดับการยิงนะ ใช้ sniper เหตุจึงเกิดขึ้นที่ เบ้าตา ของเอ่อ น้องนัทลูกนัทสลิมที่กลับใจ เอาเถอะครับเขาก็เหมือนลูกหลานเรา สิ่งที่เขาขอโทษนั้นก็ต้องให้เกียรติผมก็ต้องโค้งคารวะ ให้แก่เด็ก ที่เขากล้า ที่จะวิจารณ์ตัวเขาเองว่าเขาผิดพลาดอะไรอันนี้ต้องชื่นชมเขา แล้วที่ต้องชื่นชม ลูกนัทนี่มากขึ้นอีกก็คือ เขา กลับมาต่อสู้ เพื่อที่จะแก้ไขความผิดของเขาคือไล่ประยุทธ์ซะ อันนี้สำคัญ แล้วเขาถูกยิงที่เบ้าตาคนนึกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่วันนี้ตามข่าวเขาบอกอีกหลายคนถูกอย่างนี้ ซึ่งผมบอกมีความเป็นไปได้เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปยืนอยู่ บนสะพานลอยยืนยืนอยู่บนทางด่วน และยิงลงมาที่ประชาชนอยู่ล่างโอกาสจะถูก จุดอันตรายที่ศีรษะมากเหลือเกิน ไม่สามารถจะมาถูกขาได้นะครับยิงอย่างข้างบนอย่างนี้ และวันนี้มีข่าวว่าน่าจะใช้ ติดกล้องแล้วติดกล้อง นั่นก็คือมีคนถูกกระทบที่หน้าเนี่ยที่ใกล้ดวงตาแถวเนี้ย หลายคนครับ จุดอย่างนี้แหละครับที่ทำให้คน ที่เห็นเหตุการณ์แล้วเกิดเครียดแค้น ความเครียดแค้นตำรวจนี้น่ากลัวมากนะครับผมบอกท่านก่อน จนกระทั่งวันนี้ เริ่มสัญญาณเริ่มออกมาแล้วที่จะ เอ่อเอ่อ แต่งชุดตำรวจไม่ได้แล้ว พอออกเสร็จจากงานแล้วให้ใส่ชุดประเวทเดินเพราะอาจจะถูกเล่นงานได้ แต่นั่นเด็กก็บอกว่า เขาเขียนสัญลักษณ์ว่าปาสีไม่ปาขวด นะฮะ ปาสีไม่ปาขวด ไม่อยาก ปะทะกับตำรวจ แต่อยากดวลกับประยุทธ์ครับ ผมเปิดรายการที่คุยข่าว เอ่อ ข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทยในรายการข่าววันนี้ว่า ปาสีไม่ปาขวดไม่อยากปะทะกับตำรวจแต่อยากดวลกับประยุทธ์ การชุมนุมตั้งแต่ ต้นเดือน วันที่หนึ่งสิงหาคมมาเรื่อย จนช่วงนี้หนึ่งสัปดาห์เต็มๆครับไม่มีหยุด ตำรวจก็ปราบเพื่อให้หวาดกลัว โดยมีสตรีท่านหนึ่ง ที่ ประสานกับอำนาจเบื้องบนเชื่อมต่อตำรวจ เป็นกำลังใจให้เต็มที่ ทำให้เกิดความรุนแรง แต่แทนที่ จะได้รับผลตามที่ผู้หญิงคนนั้นประเมินที่ผมบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแค่พยาบาล ไม่เคยมีประสบการณ์ ประสบการณ์ทางการเมืองไม่มีจิตวิทยาฝูงชนไม่มี แล้ววันนี้ขึ้นไปเป็นใหญ่ สามีรัก ให้อำนาจสามีก็แหมอืดอาดเหลือเกิน เออจะจัดการเองก็ต้องส่งคนเข้ามาทำงานไม่ทำ ก็แหมไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นะ ดังนั้นผู้หญิงคนนี้ก็จึงเป็นตัวเชื่อม วันนี้เขาก็คงจะเห็นเหตุการณ์แล้วว่า หยุดไม่อยู่แล้วแต่เขาจะคิดอะไรนี่ผมไม่รู้นะ แต่วันนี้ก็คือประชาชนไม่หยุดแล้ว คาม็อบ นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งต่อมาเป็นวันอีกทีหนึ่งวันที่อะไรอ่ะแล้วล่าสุดนี่คือวันที่ สิบห้าวันอาทิตย์ คนทั่วประเทศหมดครับ สัญญาณอย่างนี้บอกได้ชัดเจน ผมจะให้ท่านดูภาพ ก่อนจะถึงภาพที่ผมคุยเนี่ยแล้วท่านเห็นภาพนี้ไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านก็ภาพนี้อาจจะลบทีหลังนะครับ วันนี้ ม็อบทะลุฟ้าประกาศไปบ้านประยุทธ์อีกครับ วันที่สิบหกวันนี้ไปแล้วครับ ตามข่าว ผมเก็บข่าวมาตั้งแต่ตอนเช้าของวันนี้ บอกว่า ทะลุฟ้าประกาศไปบ้านประยุทธ์วันนี้รอบนี้เลี่ยงปะทะ เลือกอีกเส้นทางเคลื่อน ถ้าท่านจะดูเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบห้า ที่เป็นการชุมนุมใหญ่ที่ว่าคาม็อบกับคาปาร์ค จะเห็นว่ากระแสของพี่น้องประชาชนยืนยันย้ำ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า คนทั้งประเทศไม่เอาแล้ว แล้ววังยังอยากจะอุ้มต่อไป ก็ คิดเอากันแล้วกันครับว่าวังกำลังทำให้สถานการณ์นี้คุ คุไฟมากขึ้น ไฟก็โหมฮือมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า ไม่ต้องออกรบประยุทธ์ กษัตริย์ก็อยู่ต่อไป อุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไป ตรงนี้ขอนำมาแลกเปลี่ยนความเห็นกับน้องๆเพราะผมเห็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบห้า ความกล้าหาญของคนหนุ่มคนสาว ก็เหมือนกับวันที่ผมยังเป็นหนุ่มเป็นสาวผมก็กล้าสู้กับเผด็จการถนอม ประพาสทรราชสามทรราชนี้ วันนี้คนหนุ่มคนสาวเหล่านี้เหมือนกัน แต่ต่างกับผมห้าสิบปีที่แล้ว เมื่อ การปราบปรามใช้ความรุนแรง คนที่มีอำนาจคิดว่าจะกดหัวประชาชนอยู่ด้วยการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมการกระทำอย่างนี้ผิดกฎหมายนะครับที่ใช้ปืนยิงเขาโดยไม่ได้ มีปี่มีขลุ่ยกะ จนกระทั่งตาบอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจและเป็นห่วงใยลูกนัดและพี่น้องประชาชนอีกหลายคน ที่ได้รับบาดเจ็บถ้าผมเห็นมีข้อมูลข่าวสารผมก็จะเอามา อ้างอิง สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ผมบอกกับท่านหลายครั้งแล้วครับว่าการชุมนุมโดยสันติวิธีเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบบประชาธิปไตยและเป็นความสำคัญที่จะส่งสัญญาณให้ผู้มีอำนาจรู้ว่าประชาชนคิดอะไรและจะได้ปรับปรุงเคลื่อน ปรับปรุงไปได้ แต่บางแต่ด้วยเหตุเพราะบ้านเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แต่จิตสำนึกประชาธิปไตยความเรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชนยังมีอยู่เต็มที่ โอกาสที่จะเกิดการปะทะกันอย่างแรง ระหว่างโครงสร้าง ระบบรัฐ ที่มีกษัตริย์เป็นศูนย์กลางอำนาจกับประชาชนวันนี้สัญญาณมันแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ที่อาจารย์นิธิบอกว่า เขายังไม่ยอมเปลี่ยนตัวประยุทธ์เพราะเขากลัวว่าซุ้มประตูจะพัง ถ้าเอาหินอันนี้ออกจากซุ้มประตูเขากลัวซุ้มประตูจะพัง และ นี่คือเหตุผลว่าถ้ายังอยู่ต่อไปมันพังแน่ล่ะครับ หาทางออกยากมากในประเทศไทยวันนี้ โดยเฉพาะ สถาบันกษัตริย์ได้เอาตัวสถาบันมาเสี่ยงกับนายประยุทธ์แล้ว วันนี้ผมขอส่งสัญญาณแลกเปลี่ยนไปถึงเพื่อนๆว่า คำพูดของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ที่บอกเราชนะแล้ววันนี้เนี่ย มีเหตุผล การต่อสู้เพื่อโค่นล้มเผด็จการนั้น ไม่ได้จบภายในม้วนเดียว ปัจจัยสำคัญที่สุดมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งทำทุกอย่าง เพื่อให้ โครงสร้างมันผุโทรมลงเรื่อยๆ ต้น ต้นโพใหญ่ๆที่หลอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในต้นโพนั้น เอาผ้าสิบสองสีไปผูกมัดเอาศาลพระภูมิไปตั้ง คนก็เชื่อว่าต้นโพนี่มีเทวดารักษาอยู่ ขนาดต้นโพแห้งตายหมดแล้วใบ ใบก็ ร่วงหล่นหมดแล้วเนี่ย เอียงกระเท่เร่แล้วคนก็ยังไม่กล้าตัดต้นโพฉันใด การโค่นล้มระบบเผด็จการ ไทยก็ฉันนั้นเพราะมันไม่ใช่เป็นเผด็จการทหาร แต่มันเป็นเผด็จการวังที่สนับสนุน การเผด็จการสองชั้นที่ผมเรียกว่าเผด็จการสองชั้น กำแพงก็มีสองชั้น ดังนั้นต้องเปิดตาสว่างให้ประชาชนเห็นมากที่สุด การพังทลายโครงสร้างที่ผุโทรมที่โครงสร้างใหญ่ๆนี้ จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาและสะสมไปเรื่อยๆปรากฏว่า คนหนุ่มคนสาวก็อยากจะเห็นทันทีทันใดก็จะด้วยความแค้นมันยิงฉันเมื่อวานวันนี้จะไปบวกกับมันอีกแล้ว คุณณัฐวุฒิในวันเมื่อวานนี้ผมเห็นก็เห็นใจนะณัฐวุฒิเข้าใจสถานการณ์เข้าใจอารมณ์เลยผมก็เคยนำมวลชนมาในช่วงที่เป็นนักศึกษา เวลาอารมณ์มวลชนแรงๆนี่เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าจะไปห้ามบอกอย่าทำ ก็จะเกิดปัญหา ไปหนุนเลยก็ยิ่งยุ่งใหญ่ เพราะว่ามันไม่สามารถชนะได้ แล้ววันนี้เผด็จการมันก็ต้องการที่จะสร้างสถานการณ์เพื่ออ้างสถานการณ์มารวบแกนนำทั้งหมด ไม่รัฐประหารโดยตรงก็รัฐประหารโดยอ้อม ก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่ ราชประสงค์ ที่มันตัดสินใจแล้วมันใช้สังหารเลย ณัฐวุฒิก็ผ่านมาแล้ว แล้วมันก็รวบเลย เห็นไหมครับวันนี้มันพยายามจะสร้างโมเดลนี้ขึ้นมา วันนี้แกนนำเขารู้ แต่มวลชนที่เข้าไปต่อสู้ที่มีจิตใจที่น่าสรรเสริญเหล่านี้ ต้องรู้ถึง รู้เขารู้เราด้วย และ ต้องรู้ว่าการต่อสู้ที่จะเอาชนะ โค่นล้มเผด็จการเชิงโครงสร้างนี้เนี่ย ต้องมียุทธวิธี ยุทธวิธีปัจจัยสำคัญสองอย่างคือหนึ่ง เคลื่อนไหวเรื่อยๆเคลื่อนไหวเรื่อยๆ หลีกเลี่ยงการปะทะอย่างที่ท่านเขียนมาได้ถูกแล้วก็คือ ปาสีไม่ปาขวดไม่อยาก ปะทะกับตำรวจแต่อยากดวลกับประยุทธ์นี่ถูกแล้ว สู้ถอยสู้ถอยแต่ให้ แสดงให้เห็นพลังมวลชนเคลื่อนไหวตลอดเวลา เวลาประกาศเคลื่อนไหวที ไอ้ยุทธมันก็ต้องเอา ตู้คอนเทนเนอร์มาปิดทีเอาลวดหนามมาล้อมที ภาพเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ในวันนี้นี่ ต่างคนเหมือนมวยชกกัน เมื่อเราจะโค่นล้มเผด็จการที่มี เหมือนต่อยมวยแบกน้ำหนักก็ต้องมียุทธวิธีที่ทำให้มวย ไอ้ที่น้ำหนักมากนี่ให้มันหมดแรง หมดแรงลงเรื่อยๆ การที่มันเอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดบ้านมันเรื่อยๆให้มันทำเถอะครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปปิดวัดพระแก้วเรื่อยๆ เอารถน้ำมันจะสร้างความรุนแรงให้มันทำเถอะครับ ภาพนี้จะมาจะเข้ามาสู่ปัจจัยที่สอง ก็คือข่าวต่างประเทศ ข่าวเหล่านี้จะออกต่างประเทศ ดังนั้น ข่าวที่ประเทศไทย ปีหน้า จี ดี พี การส่งออก และตัวการเจริญเติบโตติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมากขึ้นอีกครับ แล้วไอ้การติดลบเศรษฐกิจทรุดอย่างหนักนั่นแหละไม่มีทางอื่นแล้วตัวโครงสร้างนี้มันกำลังทำลายตัวมันเอง เราก็ช่วยกัน ให้วิกฤตตัวนี้ มันพังทลายเชิงโครงสร้างก็ต้องอย่างนี้ครับ ผมนึกบอกว่าไม่ต้องออกเราประยุทธ์อยู่ต่อไป กษัตริย์ก็อุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไป แต่ประชาชนอย่าหยุดนะครับเคลื่อนเรื่อยๆ เคลื่อนแล้วสะสมชัยชนะเคลื่อนแล้วสะสมชัยชนะ อายุธ มันก็สร้างวิกฤตขึ้นมาเองทั้งหมดคราวนี้ มีตู้คอนเทนเนอร์ต่อไปไม่ต้องขนเลยครับไม่ต้องขนออกแล้วปิดหน้าบ้านมึงไว้เถอะอายุธ วิกฤตตัวนี้มันก็จะ ทำให้ภาพลักษณ์จากต่างประเทศ ไอ้เรื่องการลงทุนไม่มีอยู่แล้วเขาไม่มาอยู่แล้ว แต่ภาพอย่างนี้จะช่วยย้ำเตือนให้กลุ่มทุนทั้งหลายเขาเชื่อว่า กูว่าแล้ว กูเชื่อแล้วเวลาประชุมในบริษัทที่ญี่ปุ่นบริษัทอเมริกาประชุมบริษัทในยุโรปอังกฤษเขาประชุมเขาเขาก็ต้องเอาภาพเหล่านี้มาดูข้อมูลเหล่านี้ก็ออกไป การถกเถียงใครที่บอกให้มาลงทุนประเทศไทยไอ้ไอ้ที่โต้เถียงกันในบริษัท ซี อี โอ ในบริษัทก็บอกว่า บอกแล้วว่าอย่ามานี่ดูไงดูข่าวนี่สิ แล้วการพังทลายอย่างนี้จะจะ จบรวดเดียวเมื่อถึงเวลาหนึ่ง การต่อสู้ ในเชิงยุทธวิธีเช่นนี้เองที่ผมบอกกับท่านว่า เราต้องรู้ทันมันด้วย ท่านคงจำภาพนี้ได้นะครับที่ผมบอกว่า ความเลวร้ายของระบบนี้ไม่ต้องไปปานีปาศัยไม่ต้องไปห่วงใยมันแล้วพี่น้อง มัน มันทำลายตัวมันเองเพียงแต่เราทำให้มันทำลายเร็วขึ้น มันใช้วิธีการมีสปายสายลับเอาทหารนอกเครื่องแบบเอาตำรวจนอกเครื่องแบบมาสร้างเงื่อนไข ให้เกิดความรุนแรง โดยปลอมตัวมาเป็นม็อบ แล้วก็พยายามสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรง กระแสมันก็มีอยู่แล้วเพราะคนมันก็โกรธแค้นอยู่แล้วอ่ะก็ตำรวจทุบตี นี่คือยุทธวิธีที่เลวร้ายที่สุด ที่ในประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ทำ ประเทศเผด็จการประเทศที่ล้าหลัง เขาใช้กันอย่างนี้ เหมือนกับที่ฮ่องกงที่ผมเคยอธิบายท่านแล้วจีนก็ใช้อย่างนี้ ไอ้ยุทธก็ใช้อย่างนี้ วันนี้ในวังก็มองเห็นว่าวิธีนี้จะจัดการหาทางปราบให้หมด ก็ต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมา ท่านคงจำภาพ ที่ผมให้ท่านดูนี้ได้ ส่วนหนึ่งมีการเคลื่อนไหวจำได้ไหมครับที่เผยเผยแพร่กันทั่วไป มีคนหนึ่งอ้างตัวเป็นม็อบใส่หมวกกันน็อก และพอเด็กมันจะเขาจับได้มันก็เลยวิ่งจากม็อบไปอยู่ในแถวตำรวจครับ ตำรวจก็ไม่ทำอะไรธรรมดาตำรวจนี่เจอม็อบปั๊บมันจับตีหมดนะครับมาใกล้ๆมันจับตีหมดแต่ไอ้หมอนี่วิ่งไปได้ครับ ดังนั้นภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เขาจับภาพมาได้นี่คือสปายสายลับ ของฝ่ายตำรวจนี่คือแผนเลวร้ายที่สุด ดังนั้นวันนี้ ถ้าใครจะบอกว่าเออ เรา เดี๋ยวเราอย่าไปทำเลยไม่ได้ครับต้องทำให้หนัก แต่ทำด้วยยุทธวิธีที่เปิดโปงมัน การเคลื่อนไหวการต่อสู้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย มันใช้แผนเลวร้ายเพราะมันมีงบประมาณมันมีเจ้าหน้าที่ มันก็ทำได้สิ เราเราจะทำตัวเป็นสายลับไปอยู่ในพวกมันก็ยาก แต่วันนี้ สิ่งที่เราถืออาวุธของเราคือความชอบธรรมการที่ไอ้ยุทธอยู่มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วมันปล้นอำนาจมาก็ไม่ชอบอยู่แล้วแล้วเจ็ดปีมันก็ทำลายบ้านเมืองไม่ไม่ใช่น้อยพอมาถึงวิกฤต โรคระบาดมันยิ่งเห็นชัดหมดมันทุจริตกล้าทุจริตวัคซีนทั้งทั้งที่เกี่ยวกับชีวิตของประชาชนนี่เป็นเป็นความเลวร้ายที่อภัยไม่ได้ครับให้อยู่ไม่ได้ ดังนั้น ถ้ากษัตริย์ยังอุ้มมันอยู่ต่อไป กษัตริย์ก็จะต้องได้รับผลอันนั้นด้วย เป็นสิ่งที่ไม่ต้องพูดกันรู้กันเองแล้ว เราก็เคลื่อนไหว ประชาชนก็รู้ สิ่งเหล่านี้ วันนี้ประชาชนก็มียุทธวิธีหลายอย่าง ท่านอาจจะเก็บรายละเอียดของคาร์ม็อบทั้งประเทศไม่ได้ผมก็เก็บไม่ได้แต่เก็บคนละมุมช่วยกัน ผมมีสายข่าวโดยตรงอยู่ที่ภาคเหนือ เขาก็รายงานเข้ามาว่าการชุมนุม คาร์ม็อบที่ภาคเหนือ เชียงใหม่กับลำพูนเนี่ยเขาประสานกัน เขาก็ใช้ ประเพณี ใช้วัฒนธรรมภาคเหนือ แต่เป็นวัฒนธรรมที่บอกความจริงอะไรหลายอย่าง นะครับ นั่นก็คือ ก่อนจะเคลื่อนตัวเขาก็มีการฟ้อนเทวดาครับ ท่านดูภาพนี้นะครับ ที่ผมจะรันให้ท่านเห็น สวยงามทีเดียวครับ ภาพฟ้อนเทวดา และทำพิธีตัดไม้ข่มนามที่เรียกว่า พลังโยนี <laughs> นี่คือส่งสัญญาณให้รู้ว่าประชาชนเขารู้แล้วว่า ไอ้คนที่สั่งไอ้คนที่อุ้มไอ้ยุทธคือใคร แล้วก็ สั่งปราบอย่างรุนแรงนี่คือใคร แล้วเขาเลยใช้สัญลักษณ์บอกพลังโยนี ทำการตัดไม้ข่มนาม ที่เรียกว่าชุมนุมฟ้อนเทวดา ทำพิธี พลังโยนีโดยวางใบพลูบนหุ่นทรราช เพื่อตัดกำลังอำนาจบารมีบุญ เออเห็นไหมครับ ดังนั้นการต่อสู้ของประชาชนที่คิดวิธีการเพื่อจะส่งสัญญาณให้ประชาชนรู้ ว่าไอ้ความเลวร้ายทั้งหลายเนี่ย ที่บ้านเมืองมันเกิดขึ้นวันนี้มันรวมศูนย์อยู่ที่ไหน คือคนบ้าโยนีไง <laughs> ผมนึกบอกว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ดังนั้น ขอให้ท่านรู้ว่ายุทธวิธี การต่อสู้วันนี้ปัจจัยสองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือหนึ่ง ให้การต่อสู้เกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดไป แต่ว่าหลีกเลี่ยง ความรุนแรงปะทะความรุนแรงความรุนแรงจริงๆมันจะไปอยู่ในตัวของมัน ที่มันแสดงออกด้วยตัวมันเองเราอย่าไปปะทะกับมัน แต่ว่าเราสร้างเงื่อนไข ต่อต้านมันทุกวัน เล็กบ้างใหญ่บ้างที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง วันนี้ใช้วิธีคาพาร์ค ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่มันหาแหล่งการเคลื่อนไม่ได้ จะอ้างกฎหมาย ภาวะฉุกเฉินก็ไม่ได้เพราะกูอยู่ในรถ ประชาชนก็อยู่ในรถมึงจะมาจับอะไรเขาอ่ะ เขาไม่ได้ไปยืนติดกันตามพระราชกำหนดฉุกเฉินเมื่อไหร่ แล้วเขาก็ปราศัยเข้ามาในรถระหว่างรถติดก็ฟังไปเรื่อยๆอันนี้คือ เงื่อนไขการเคลื่อนไหว มีมีทุกวันได้ยิ่งดี หลีกเลี่ยงการประทะ แต่ สร้างเงื่อนไขแกงบ้างอะไรบ้าง ให้มันจ้าละหวั่นไปหมด ทำให้กลไกระบบเผด็จการโบราณมันเคลื่อนต่อไม่ได้ ไปหลอกลวงประชาชนว่าจะทำให้เจริญบ้านเมืองเจริญไม่มีแล้วล่ะครับ แม้ว่าวันนี้ไม่มีประท้วงก็ไม่มีความเจริญเหลือแล้ว เก็บภาษีมามันก็เอาภาษีไปสร้างบ้านสร้างเมืองมันอย่างเดียว ชาวบ้านจะเป็นจะตายไม่เกี่ยว ถึงวันเกิดทีก็จัดงานใหญ่โต ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ปรากฏว่าประชาชนก็ตายกันเป็นร้อย อีกสามวันก็จะตายกันมากมายข่าวก็เห็นทนโทษขาดแคลนโรงพยาบาลขาดแคลนสิ่งต่างๆมันก็ไม่สนมันก็ยังจัดงาน วันเกิดกันเออเออก็เลยก็ได้ตลอดไป แล้วจะไปหวังอะไรกับระบบอย่างเงี้ย ดังนั้นวันนี้พี่น้องเราต้องทำให้พี่น้องเข้าใจว่าไอ้กลไกระบบเผด็จการอันนี้มันเลวร้ายมาก เมื่อมันเจอกับวิกฤตใหญ่โควิดมันก็แก้ไม่ได้ มันเคยเดือดเนื้อร้อนใจกับประชาชนเหรอ มันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนเหรอพี่น้องมันนั่นน่ะ พี่น้องมัน ญาติพี่น้อง ชนชั้นพวกนี้ มันมาเดือดร้อนอะไรกับประชาชนวันนี้มันมีเงินมีทองมันก็เป็นต่างประเทศมันก็พักผ่อนมันสบาย แต่พอประชาชนบอกเฮ้ยต้องแก้ปัญหามันก็ปราบนี่ไง แล้วจะไปหวังอะไรกับมันดังนั้น การต่อสู้ที่ต้องมีขึ้นทุกวัน แต่รักษากำลังของเราไว้ สร้างความปั่นป่วนให้กับเผด็จการมากที่สุด นี่คือปัจจัยสำคัญหนึ่ง สอง ให้ข่าวต่างประเทศรับทราบข่าวเหล่านี้ออกไป มากที่สุด แล้วกรุงเทพ ก็จะกลายเป็น เมืองประหลาดที่มีตู้คอนเทนเนอร์มีตู้รถไฟ มีลวดหนามขวางกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเอาเลยครับ ต้องอดทนกันอย่างนี้แหละครับ วันนี้ก็ ปิดท้ายรายการกัน อยากให้ท่านช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อให้พี่น้องเรานี่เข้าใจยุทธวิธีแล้วแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันในในในองค์กรของท่าน นะครับ แล้วลองเอาความเห็นของผมนี่ไปแชร์ดู ว่า ยุทธวิธี ที่จะทำลายเผด็จการในเชิงโครงสร้างนั้น เราต้องสะสมชัยชนะเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวไม่หยุด จี้จี้ในจุดอ่อนของศัตรู เอาจุดแข็งของเราคือความชอบธรรมไปจี้ในจุดอ่อนของมัน เอาจุดแข็งไปสู้กับจุดอ่อนของมันอย่าเอาจุดอ่อนของเราไปสู้กับจุดแข็งของมัน แล้วชัยชนะ จะเกิดขึ้นสะสมชัยชนะเรื่อยๆมีคำพังเพยบอกว่าประชาชนขอชนะครั้งเดียวจบหมด ส่วนเผด็จการมาชนะกี่ครั้งไม่ยั่งยืน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด ก็ แล้วเรารายละเอียด ข่าวอาจจะไม่หมดทุกเรื่อง เราจะไปเกาะติดคิดทันข่าวอีกทีหนึ่งวันพฤหัส สำหรับวันนี้ เอ่อก็ขอบพระคุณท่านแล้ว ใครที่ดูรายการนี้แล้วช่วยสื่อความหมายต่อไปด้วยนะครับว่า ช่วงนี้คลิปของเรา กำลังถูกโจมตีอย่างหนัก ในสถานการณ์ขณะนี้ นะครับก็ไม่เป็นไรครับเรายังจะใช้วิธีการ หาทาง แก้ไขให้ได้ เพราะว่า YouTube เขาก็ต้องเป็นกลางนะครับในการที่เขาจะต้องทำเขาต้องมีกฎระเบียบของเขาอยู่ไอ้ฝั่งนั้นก็ใส่ข้อมูลเข้ามาเราก็แก้กันไป ที่บอกกับท่านนี้ก็เพื่อให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ ท่านจะช่วยอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็ช่วยกดแชร์คลิปเก่าที่ท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์กันออกไปเพราะข้อมูลสำคัญสำคัญหลายอย่างนี้ เป็นข้อมูลที่ ถูกต้องและ และและ เผด็จการมันกลัวมากที่ข้อมูลเหล่านี้จะกระจายออกไป ช่วยกันกดไลค์นะครับกราบขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่วันพฤหัสครับสวัสดีครับ